เฮ้ยไม่ใช่คนนั้น อีกคนนึง
ว้าว
อันนั้นไม่ชอบคนจีน ไม่รู้จะบอกว่าไม่รู้รู้อะไรบ้างในชีวิต
ไม่รู้
โอ้ย
เอาแต่ละ เอาแต่ละ
ไม่รู้จักพ่อนี้ เตะเลยไม่เตะเลย
อืม
เฮ้ยรองเท้าไอรอนแมนเฮ้ยเฮ้ยรองเท้าไอรอนแมนอ่ะ
กับป้าเขาเลยค่ะ ไอรอนแมนเก่า
แมนเตะ
ตอนนี้
เออก็คือแบบ
โดนเด็กจักรยาน
ไม่เด็กเขาหมุนอยู่ เขาดูสนุกเนาะ มันดูกว่าที่ของเขา
เขายกล้อได้ด้วย อย่าก็หลุดอย่าได้แบบนี้
โอ้โห
ไหนน้องลอย อย่าไอ้อ้วน
โอ้ภูมิโดนเด็กเลียมประกาศภูมิโดนเด็กเลียมไอ้ภูมิโดนเด็กเลียม โอ้เกนอสปะทะใจกันนะ